สวัสดีค่ะ ดานะคะ วันนี้ก็วันเป็นวันเสาร์นะคะ ดาก็จะมาอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็ถ้าไม่เช้าก็จะเป็นเย็นหรือไม่วันหนึ่งก็จะสองครั้งนะคะสองสามคลิป แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็เหลือ วันนี้ได้ลูกค้าสองคนแล้วนะคะสองคนแล้วเดี๋ยว สรุปวันนี้ได้สองคนแล้วนะคะ แล้วก็อีกคนนึงรอว่าจะมาไหมนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ ก็คือตอนตอนเที่ยงนะคะ มีลูกค้าบุ๊กมาแล้ว ไม่มานะคะ ไม่มา มาแบบ บุ๊กแกล้งนะคะ บุ๊กแกล้งก็เลย แต่อีกคนนึงลูกค้าที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็เลยบุ๊กมานะคะ ก็เลยได้ได้ลูกค้าสองคนแล้วก็รออีกคนนึงนะคะ จะมา ไปสองสี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวดาจะไปเตรียมห้อง ดาเปิดห้องเอาไว้นะคะ เพราะว่า ดาจะไม่ปูไว้นะคะ ดากะว่าจะเอาผ้าไปซักด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าบุ๊กมา เดี๋ยวดาจะต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ด้วยกัน อีกสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ วันนี้เราก็ คือปกติเวลาเนี้ยถ้าไม่มีบุ๊กดาก็จะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะเอารถไปล้าง แล้วก็พาน้อง Ava ไป แมคโดนัลล์นะคะ แต่ตอนนี้น้องคุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเราเราก็อยากให้เขาพักผ่อน แล้วเดี๋ยว ให้เขาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดาเสร็จคนนี้ถ้าไม่มีบุ๊กอีกนะคะ ถ้าไม่มีบุ๊กอีก เดี๋ยวดาจะ เก็บร้านเลยนะคะ แล้วก็เอาผ้าไปซักด้วย เพราะว่าได้สระผมให้น้อง Ava แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งนิดนึง ลูกค้าคนแรกนะคะ เป็น พนักงาน โรงงานนะคะ ทำงานให้ warehouse นะคะ ขับรถโฟล์คลิฟอะไรเงี้ย gas truck นะคะ เขาอยู่ที่ดองคัสเตอร์คนแรกนะคะ เป็นลูกค้าประจำของดาเลย แต่ ผิวหนังด้านหลังอ่ะเป็นเขามันเกิด เกิดการอักเสบนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะนวดด้านหลังได้ แต่ว่า เวลาที่เขามานะเขาจะนวดแค่ขานะคะ ขาขาหน้ากับขาหลังแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ครั้งนี้เขาต้องการนวดจริงๆ เพราะว่าเขาปวดมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะสมนะคะ พังผืดสะสม ก็เลยนวดเขานวดหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ก็คือเขา book ตั้งแต่แปดโมง แปดโมงสี่สิบห้าเพราะว่าเขาทำงานกะดึกนะคะสี่ทุ่มจนถึงหกโมงเย็นโอ้หกโมงเช้า แล้วก็ ดาไม่สามารถ book ให้แต่เช้ามากนะคะ เพราะว่า เอ่อดาต้องมาเตรียม คือดามีลูกนะคะ ต้องมาเตรียมของอะไรด้วยนะคะ ดาก็เมื่อเช้านี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ คือตีสี่เพื่อที่จะให้ตัวเองตื่นนะคะ ก็เลยจะรู้สึก เอ่อรู้สึกจะแบบว่าไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ พอ ทำไมนั่นแหละทำไมดาถึงต้องดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าดาตื่นแต่เช้านะคะตีสี่ตีสี่ครึ่งเนี้ย ดาก็มาดูคือดาก็จะมานั่งดูนะคะ นั่งดูดู YouTube อะไรหลายๆอย่าง นะคะ แล้วก็ คือทำตัวเองให้ตื่นนะคะทำตัวเองให้ตื่นแล้วก็ได้เตรียมตัวนะคะ แล้วก็มาเปิดร้าน เปิดร้านปุ๊บกลับบ้านไป แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าทำ แต่งหน้าแล้วก็ให้ลูกกินไอ้นี่ไว้ รู้สึกว่าลูกค้า ลูกค้าจะ confirm มาอีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดาจะรอประมาณสักสี่ห้านาทีนะคะ ถ้าเขาจะมาดาจะ book เข้าๆประมาณ บ่ายคนนี้จะเสร็จประมาณบ่ายสามสี่สิบห้า นะคะบ่ายสามสี่สิบห้าหนึ่งชั่วโมง ก็ดาจะ book มาประมาณบ่ายสี่โมง ถ้าเขาบอกว่ามันช้าเกินไป เอ่อ ดาก็คงจะ ถ้าเขาบอกว่ามันช้าเกินไปหรือว่ามันไอ้นี่เกินไป ดาก็ จะให้เขา book มาพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ดาก็อยากจะ standby ไว้ก็คือไม่อยากจะรีบร้อนไปไหน เพราะว่า คือจริงๆอาทิตย์นี้ดา เอ่อได้สิบคนแล้วนะคะ ลูกค้าสิบคนแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะคนที่สิบเอ็ดมั้ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบคนแล้วนะคะ อีกคนนึงก็เป็นสิบเอ็ดคนนะคะแล้วก็ถ้าอีกคนนึงมาก็เป็นสิบสองนะคะสิบสองคน ถือว่าโอเคนะคะแต่ดาไม่อยากจะรีบนะคะเพราะว่าเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์น่ะเป็นวันที่คนเขาจะหยุดงาน แล้วเขาจะมามานวดนะคะถ้า ร้านไหนไม่ปิดร้านนะคะ คือคนเขาจะมานวดช่วงช่วงช่วงนี้นะคะต้อง standby ไว้ เวลาที่ เอ่ออย่างอาทิตย์ที่แล้วที่ Bank Holiday Weekend น่ะส่วนใหญ่บางทีเขาจะมานวดเสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์เขาหยุดอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ดาพยายามจะ standby ไว้เพื่อเก็บเงินนะคะเก็บเงินแล้วก็ค่าบิลค่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวดารอ confirm อีกทีนึงนะคะรอลูกค้า confirm อีกทีนึง เดี๋ยวเราไป เตรียมตัวนะเตรียมตัว เดี๋ยวเรามาทำงานด้วยกันนะคะเตรียมตัว ต้องปูเตียงนะคะปูเตียงปูกระดาษ เพราะดาไม่ได้ปูกระดาษเดี๋ยววันนี้จะเอาผ้าไปซักด้วยนะคะ เผื่อพรุ่งนี้ว่างนะคะเราแต่ว่าก็ต้อง standby นะคะ standby ไว้ เจอไหมเอ่ยเห็นไหม ประมาณนี้ อากาศเชิงเย็นนิดนึงนะคะอากาศวันนี้ วันนี้ก็จะหลายคลิปหน่อยนะคะ วันนี้น้อง Ava ก็ทำทำช่วยแม่ทำเกมด้วยนะคะ แล้ว คือดาจ้างเขานะคะดาจ้างน้อง Ava ทำ เขาจะได้รู้ค่าของเงิน ก็เลยจะจ้างดาจ้างเขาทำวิดีโอนะคะพวกเกมพวกอะไร ต้องทำทุกวัน นะคะต้องทำทุกวันแล้วจะทำให้เขาอะ รู้รู้รู้จักคุณค่าของเงิน ห้องนี้ก็โอเคละเดี๋ยวไปติดไฟนะคะเอาไฟมาติด เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวจะเอาไฟมาติด ล้างมือ โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จละ เดี๋ยวดารอลูกค้านะคะเดี๋ยวรอ confirm อีกคนนึงแล้วก็อีกคนนึงกำลังมา ดาไม่อยากรีบกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเอารถไปล้างแล้วก็ ไปช็อปไปอันนี้เพราะว่า วันนี้เขาเลิกดึกอยู่แล้วน่าจะเป็นหกโมงเย็นนะคะ ดาก็เลยอยากจะ standby ดาก็เลยอยากจะ standby ไว้หาเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ก่อนนะคะเก็บเงินไว้ โหเขาทำผัดกะเพราน่ากินมากเลย เขาทำผัดกะเพรานะคะ น่ากินมาก วันนี้อยู่ที่ร้านด้วยกันนะคะ มาทำงานด้วยกัน มาเป็นเพื่อนกัน <laughs> ส่วนอีกคนนึงก็บ่ายสองสี่สิบห้านะคะ พี เอ็ม ลูกค้า คนนี้ไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้าเก่าหรือใหม่นะคะ ดาไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่มา แต่เดี๋ยวดูเช็คอีกทีหนึ่งว่าอีกคนหนึ่งนะคะ อยู่เครื่องนี้นะคะ ว่าจะมาไหม ดาใช้โทรศัพท์สองเครื่องนะคะ เครื่องนี้อยู่ใน Google Map นะคะ ใน Google Map แล้วก็จะเป็น มันจะมีเครื่องนี้ก็จะเป็นในตรงชื่อร้านนะคะ ก็เลยทำให้คือต้องใช้สองเครื่องนะคะ เพราะว่าบางทีเครื่องเก่าเราอัปเดตใน Google แล้วคือมันยังอยู่ที่เบอร์เดิมนะคะ ดาก็ไม่เปลี่ยน ดาก็ไม่ทิ้ง ดาก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งเครื่องนี้ของ Android ของของ Owner Phone นะคะ ของ Android ดีนะคะ เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไร แล้วก็ดาจะลบทิ้งเลย Memory แต่ของ iPhone เนี่ย บางครั้งดาลบดาไว้เก็บข้อมูลนะคะ ของ iPhone เนี่ย ดาไว้เก็บข้อมูลใน iCloud นะคะ iCloud ถ้าอะไรไม่เอาดาก็จะลบทิ้งนะคะดาก็จะลบทิ้งแบบนั้น โห วันนี้ก็สรุปก็ได้สองคนแล้วนะคะ ก็สามคนอาจจะมานะคะ อาจจะมาหรือไม่มาเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ ต้องคอยดูนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ดาไปก่อนนะคะ นี่ก็เอ่อสิบสี่นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวดาไปก่อน อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงเกมให้อัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะลงอัปเดตเกมให้เรื่อยๆ เพราะว่าน้อง Ava ก็จะทำเกมด้วย แล้วก็จะช่วยทำ short ด้วยนะคะ น้องจะทำทุกวันนะคะ จ้างนะคะ ต้องจ้างให้เขารู้คุณค่าของเงินนะคะ ต้องจ้างทำวิดีโอนะคะ พอดีดาสอนเขาทำนะคะ สอนเขาทำแล้วก็ เอ่อ ดาจ้างเขาทำนะคะ แล้วดาจะเป็นคนอัปโหลดเอง น้องก็จะเป็นคนทำ ก็คือช่วยกันนะคะ ดาจ้างเขาอาทิตย์ละยี่สิบปอนด์นะคะอาทิตย์ละยี่สิบ ก็ตกไปเอ่ออาทิตย์ละเกือบ หนึ่งพัน บาทนะเกือบ หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ ปอนด์ก็ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าร้อย บาทนะคะต่ออาทิตย์นะคะ ถ้าเขาอยากได้อะไรก็ได้อยากให้เขาเก็บไว้นะคะเขาอยากได้ iPhone สิบสาม นะคะ เพื่อที่เขาอยากได้แบบของ iPhone สิบสาม Pro Max คล้ายๆ Pro Max นะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเอ่อถ่ายวิดีโอหรือเล่นเกม Dress to Impress ในมือถือนะคะ เพราะว่าของ Honor Phone บางครั้งมันใช้ไม่ได้นะคะ คือใช้ได้ช่วงแรกนะคะ พอต่อไปก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ น้องก็เลยอยากได้ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ ก็อยากได้ สิบสาม Pro Max คือจะซื้อ iPhone ก็ต้อง Memory เยอะหน่อยนะคะ ก็เลยบอกว่าต้องเก็บเงิน ก็เลยบอกให้เขาต้องเก็บเงิน เพราะว่าตัวดาเองก็อยากได้นะคะ อยากได้ Memory เยอะๆ โทรศัพท์ที่ Memory Memory เยอะๆ เราจะช่วยแบบเวลาเราทำคลิปทำอะไรเงี้ย จะได้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะดาก็อยากจะมีตรงนั้นแต่ว่าต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เราเจอกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย